สวัสดีครับพี่น้องในพระคริสต์ทุกท่าน วันนี้เราจะศึกษาพระธรรมวิวรณ์บทที่ สิบสอง ร่วมกัน ซึ่งเกี่ยวกับผู้หญิงและพญานาคครับ ขอเชิญสงบใจและอธิษฐานร่วมกันครับ ข้าแต่พระบิดาผู้ทรงครอบครองชั่วนิรันดร์ ขอบคุณพระองค์สำหรับชัยชนะเหนือบาปและซาตานผ่านทางพระเยซูพระบุตรของพระองค์ เวลานี้ขอพระวิญญาณตรัสกับข้าพระองค์ทั้งหลายอย่างชัดเจนพร้อมทั้งขอทรงช่วยให้ข้าพระองค์ทั้งหลายเข้าใจความจริงนิรันดร์เพื่อจะสามารถนำมาประยุกต์ใช้ในชีวิตได้เป็นอย่างดี กราบทูลทุกสิ่งในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ในโลกนี้ความดีและความชั่วต้องต่อสู้กันอยู่ตลอดเวลา ซึ่งเราก็ทราบดีถึงผลลัพธ์สุดท้ายในเรื่องราวนิรันดร์ของพระเจ้า อย่างไรก็ตาม ท่ามกลางชัยชนะนี้เองศัตรูของพระเจ้าซึ่งได้แก่ซาตานนั้นก็ยังคงก่อให้เกิดหายนะต่อไป แล้วผู้เชื่อจะดำเนินชีวิตอย่างมั่นใจในแสงสว่างแห่งชัยชนะของพระเจ้าได้อย่างไร พระธรรมวิวรณ์บทที่ สิบสอง พรรณนาถึงความขัดแย้งทางจิตวิญญาณดังกล่าว พร้อมทั้งเผยให้เห็นถึงความมั่นคงของพระเจ้า ความแน่วแน่ของซาตาน และความมั่นใจว่าประชากรของพระเจ้าสามารถวางใจพระเจ้าได้อย่างสมบูรณ์ในการต่อสู้กับแผนการของซาตาน บทเรียนวันนี้แบ่งออกเป็นสามส่วน ได้แก่ ส่วนที่หนึ่ง ความขัดแย้งที่ยิ่งใหญ่ ส่วนที่สอง ชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ และส่วนที่สาม การไล่ล่าที่ยิ่งใหญ่ ข้อความสำคัญคือ ผู้เชื่อสามารถวางใจพระเจ้าได้อย่างสมบูรณ์ในการต่อสู้กับแผนการของซาตาน ส่วนที่หนึ่ง ความขัดแย้งที่ยิ่งใหญ่ ประเด็นที่หนึ่ง คือหญิงตั้งครรภ์มีหมายสำคัญอันอัศจรรย์และยิ่งใหญ่ปรากฏขึ้นในสวรรค์ คือหญิงคนหนึ่งมีดวงอาทิตย์เป็นอาภรณ์ ดวงจันทร์อยู่ใต้เท้า และดาวสิบสองดวงเป็นมงกุฎบนศีรษะ พระธรรมวิวรณ์บทที่ สิบสองถึงสิบสี่ เป็นช่วงพักระหว่างการพิพากษาด้วยแตรขันที่เจ็ด และการพิพากษาด้วยขันเจ็ดใบที่กำลังจะมาถึง โดยบรรยายถึงสงครามครั้งใหญ่ระหว่างซาตาน พร้อมกับกองทัพของมัน และประชากรของพระเจ้าซึ่งเกี่ยวข้องกับทั้งสวรรค์และโลก พระธรรมวิวรณ์บทนี้กล่าวถึงหมายสำคัญสองอย่าง คือผู้หญิงในข้อหนึ่ง และพญานาคในข้อสาม เพื่อชี้ให้เห็นถึงความจริงที่ยิ่งใหญ่กว่า อย่างไรก็ตาม บุตรชายของหญิงคนนี้ไม่ใช่หมายสำคัญ เพราะเขาคือพระเยซูคริสต์ผู้ทรงเป็นความจริงที่แท้จริง นักศาสนศาสตร์ส่วนใหญ่มีความเห็นว่าหญิงคนนี้ไม่ใช่มารี แม้จะมีส่วนที่คล้ายคลึงกัน กล่าวคือมารีให้กำเนิดพระเยซูซึ่งเป็นเด็กในข้อนี้ และนางหนีไปยังอียิปต์พร้อมกับโยเซฟ ซึ่งสะท้อนการหนีไปยังถิ่นทุรกันดารของผู้หญิงในพระธรรมวิวรณ์ อย่างไรก็ตาม การที่ผู้หญิงหลบหนี และการที่พญานาคไล่ล่านางและลูกหลานของนางไม่ได้สอดคล้องกับบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ในพระคัมภีร์ผู้หญิงมักถูกใช้เป็นสัญลักษณ์แทนประชากรของพระเจ้า ซึ่งประกอบด้วยอิสราเอลในพันธสัญญาเดิม และคริสตจักรในฐานะเจ้าสาวของพระคริสต์ในพันธสัญญาใหม่ โดยในพระธรรมวิวรณ์บทนี้ หญิงคนนี้สะท้อนถึงความก้าวหน้าของเหล่าประชากร ซึ่งพระเจ้าทรงเลือกสรรจากชาวอิสราเอลที่สัตย์ซื่อ ไปสู่ผู้เชื่อในพระคริสต์ที่เป็นชาวยิวและในที่สุดก็ไปสู่ผู้เชื่อชาวต่างชาติที่ได้รับการต่อกิ่งเข้ากับครอบครัวของพระเจ้า หญิงคนนี้มีดวงอาทิตย์เป็นอาภรณ์ ซึ่งสะท้อนถึงความสว่างของพระคริสต์ โดยมีดวงจันทร์อยู่ใต้เท้า ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของความคงอยู่อย่างถาวรและอำนาจควบคุม มงกุฎแห่งดวงดาว สิบสอง ดวงของนางแสดงถึงสถานะของนางในฐานะทายาทของราชอาณาจักรและชัยชนะของผู้เชื่อ ซึ่งตัวเลข สิบสอง อาจหมายถึงทั้งผู้เชื่อที่เป็นชาวยิวและชาวต่างชาติ โดยอ้างอิงถึง สิบสอง เผ่าของอิสราเอลและอัครสาวก สิบสอง คน นอกจากนี้ความเกี่ยวข้องระหว่างหญิงคนนี้กับดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์ และดวงดาวทำให้เรานึกถึงความฝันของโยเซฟในพระธรรมปฐมกาลบทที่ สามสิบเจ็ด ซึ่งดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์ และดวงดาวเป็นตัวแทนของเผ่าของอิสราเอล หญิงนั้นตั้งครรภ์และร้องด้วยความเจ็บปวด เพราะจวนจะคลอดแล้ว เสียงร้องของหญิงตั้งครรภ์นั้นสะท้อนให้เห็นถึงความทุกข์ทรมานของชุมชนที่ซื่อสัตย์ซึ่งเชื่อในพระเมสสิยา และการทดลองของอิสราเอลก่อนพระเมสสิยาจะมาถึง ผู้เผยพระวจนะมีคาบรรยายเกี่ยวกับสิโยนในเรื่องการเจ็บท้องคลอดว่า ธิดาแห่งสิโยนเอ๋ย จงทุรนทุรายด้วยความเจ็บปวดแสนสาหัส เหมือนผู้หญิงที่กำลังคลอดลูก ซึ่งสะท้อนถึงการร้องเรียกผู้ปลดปล่อยที่พระเจ้าทรงสัญญาไว้ด้วยความเจ็บปวดรวดร้าว อีกทั้งความเจ็บปวดนี้ยังทำให้นึกถึงพระธรรมปฐมกาลบทที่สาม ซึ่งกล่าวถึงความเจ็บปวดจากการคลอดบุตร และการเป็นศัตรูกันระหว่างเผ่าพันธุ์ของซาตานกับเผ่าพันธุ์ของผู้หญิง ประเด็นที่สองคือพญานาคผู้ทำลายล้าง จากนั้นมีหมายสำคัญอีกอย่างหนึ่งเกิดขึ้นในสวรรค์ คือพญานาคใหญ่สีแดงตัวหนึ่ง มีเจ็ดหัวและสิบเขา ทั้งเจ็ดหัวสวมมงกุฎ พญานาคสีแดงถูกระบุในข้อเก้าว่าเป็นซาตาน ซาตานคือสัญลักษณ์ของความชั่วร้ายและศัตรูของพระเจ้ากับประชากรของพระองค์ ซาตานเริ่มต้นโดยปรากฏตัวเป็นงูในพระธรรมปฐมกาลบทที่สาม จากนั้นพันธสัญญาเดิมก็ได้ใช้ภาพของงูและสัตว์ร้ายจากทะเลหรือเลวีอาธานเป็นตัวแทนของซาตาน คำอธิบายดังกล่าวสอดคล้องกับสัตว์ร้ายในพระธรรมวิวรณ์บทที่สิบสามและสิบเจ็ด เมื่อนำมารวมกับบทที่สิบสองแล้วจะได้เป็นไตรภาคอันชั่วร้ายของซาตานที่ได้ทำสงครามกับประชากรของพระเจ้า นอกจากนี้สีแดงยังสื่อถึงการนองเลือดและความรุนแรง เขาสิบเขาซึ่งทำให้นึกถึงสัตว์ร้ายสิบเขาในพระธรรมดาเนียลบทที่เจ็ดเป็นสัญลักษณ์ของอำนาจชั่วร้ายที่แผ่กว้าง และมงกุฎทั้งเจ็ดสื่อถึงความชั่วร้ายโดยสิ้นเชิงและอาณาจักรที่ไม่บริสุทธิ์ หางของมันตวัดหนึ่งในสามของดวงดาวในท้องฟ้าทิ้งลงมาบนโลก นักศาสนศาสตร์ตีความเกี่ยวกับการที่พญานาคใช้หางตวัดดวงดาวนั้นแตกต่างกันออกไป ภาพนี้อาจสื่อถึงการพ่ายแพ้ของซาตานที่กางเขน การเหยียบย่ำประชากรของพระเจ้าตามที่บรรยายไว้ในพระธรรมดาเนียลบทที่แปด หรือดวงดาวตามตัวอักษร ไม่ว่าจะเป็นอย่างไร ภาพนี้ก็แสดงถึงเจตนาและอำนาจทำลายล้างของซาตาน พญานาคนั้นยืนอยู่หน้าหญิงที่กำลังจะคลอด เพื่อมันจะได้กินทารกในทันทีที่เกิดมา พญานาคเป็นสัตว์ดุร้ายและตั้งใจจะกินทารก ซึ่งก็คือพระเมสสิยา ซาตานพยายามขัดขวางแผนการของพระเจ้า โดยพยายามทำลายพระผู้ช่วยให้รอดตลอดประวัติศาสตร์ ซึ่งเริ่มจากการที่กษัตริย์เฮโรดสังหารเด็กทารก ไปจนถึงการทดลองพระเยซูและการตรึงพระองค์ที่ไม้กางเขน ประเด็นที่สามคือการช่วยของพระเจ้า หญิงนั้นคลอดบุตรชาย ผู้ซึ่งจะปกครองมวลประชาชาติด้วยคทาเหล็ก บุตรนั้นถูกฉวยออกมาและนำขึ้นไปเข้าเฝ้าพระเจ้า ไปยังพระที่นั่งของพระองค์ พระเมสสิยาที่พระเจ้าทรงสัญญาไว้ได้ประสูติแล้ว นอกจากนี้พระองค์ยังได้สิ้นพระชนม์ แต่ความตายไม่สามารถครอบงำพระองค์ได้ แท้จริงแล้วการตรึงกางเขนคือชัยชนะเหนือความตาย แม้ว่าซาตานจะพยายามขัดขวางและทำลายแผนการของพระเจ้า แต่มันก็ล้มเหลวมาโดยตลอด ส่วนหญิงนั้นหนีไปยังถิ่นกันดารสู่ที่พำนักซึ่งพระเจ้าทรงเตรียมไว้สำหรับนาง ที่นั่นนางจะได้รับการเลี้ยงดูเป็นเวลา หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ วัน ในพระคัมภีร์ถิ่นกันดารหมายถึงสถานที่แห่งการพักผ่อน การปกป้อง และการลี้ภัยสำหรับการอยู่กับพระเจ้าเป็นการส่วนตัว ซึ่งในที่นี้ได้มีการเชื่อมโยงเข้ากับช่วงเวลา สี่สิบสอง เดือนในพระธรรมวิวรณ์บทที่ สิบเอ็ด เมื่อนครศักดิ์สิทธิ์ถูกเหยียบย่ำและพยานสองคนเผยพระวจนะ นักศาสนศาสตร์มีความเห็นที่หลากหลายเกี่ยวกับช่วงเวลาของการปกป้องผู้หญิงในถิ่นกันดารครั้งนี้ โดยอาจเป็นช่วงเวลาเดียวกันกับพยานทั้งสองคน อาจเป็นส่วนหนึ่งของความทุกข์ยากครั้งใหญ่ อาจเป็นช่วงเวลาที่พระเจ้าทรงดูแลผู้เชื่อของพระองค์ อาจเป็นช่วงเวลาที่ชาวอิสราเอลที่เหลืออยู่หันมาเชื่อในพระเยซู อาจหมายถึงยุคคริสตจักร หรืออาจหมายถึงเหตุการณ์ต่างๆในประวัติศาสตร์ เช่น การปล้นสะดมกรุงเยรูซาเล็มในปี หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด ก่อนคริสตกาล หรือในปีคริสตศักราชที่ เจ็ดสิบ ท่ามกลางการตีความและความเป็นไปได้ต่างๆมากมาย สิ่งหนึ่งที่แน่นอนก็คือ นี่เป็นเวลาที่จำกัด ซึ่งเน้นย้ำถึงการปกป้องและการจัดเตรียมอันเปี่ยมด้วยความรักของพระเจ้าสำหรับประชากรของพระองค์ หลักการที่หนึ่ง ในพระคริสต์ประชากรของพระเจ้าพบที่หลบภัยจากแผนการอันชั่วร้ายของซาตาน หากคุณกำลังเผชิญกับประสบการณ์แห่งถิ่นกันดาร เช่น ความรู้สึกสิ้นหวัง หรือการถูกทดสอบโดยสถานการณ์ต่างๆ ขอให้คุณนำความทุกข์ใจหรือความกังวลใจทั้งสิ้นมาทูลต่อพระเจ้า ขอให้คุณใช้เวลากับพระเจ้าผ่านทางการใคร่ครวญพระวจนะของพระองค์ การอธิษฐานและการสามัคคีธรรมในชุมชนคริสเตียน พร้อมทั้งยอมให้พระเจ้าทรงนำคุณเข้ามาใกล้พระองค์ ขอให้คุณโอบรับการสถิตด้วยพระสัญญาและการจัดเตรียมของพระเจ้า โดยรู้ว่าคุณสามารถพึ่งพาพระองค์ได้ในตอนนี้และทุกๆวัน การสถิตด้วยของพระเจ้าผ่านทางพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์อยู่กับคุณเสมอ เพื่อจะยื่นเสนอที่หลบภัยให้กับคุณในทุกโอกาส แล้วคุณต้องการแสวงหาที่หลบภัยในพระคริสต์เพื่อจะปกป้องตนเองจากแผนการของซาตานในด้านใดของชีวิต คุณสามารถดำเนินการเฉพาะเจาะจงใดได้บ้าง เพื่อเสริมสร้างความสัมพันธ์ของคุณกับพระคริสต์และได้รับการปกป้องจากแผนการทำลายล้างของศัตรู ส่วนที่สอง ชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ ประเด็นที่หนึ่ง คือความพ่ายแพ้ของซาตาน และเกิดสงครามขึ้นในสวรรค์ มีคาเอลกับทูตสวรรค์ของเขาสู้รบกับพญานาคและสมุนของมัน นี่คือจุดหยุดพักในการเล่าเรื่องเกี่ยวกับผู้หญิง บุตรชาย และพญานาค มีคาเอลเป็นหนึ่งในทูตสวรรค์สององค์ที่พระคัมภีร์ได้ระบุชื่อร่วมกับกาเบรียล พระคัมภีร์กล่าวถึงมีคาเอลครั้งแรกในพระธรรมดาเนียลบทที่สิบ ในฐานะนักรบของพระเจ้า และกล่าวถึงเขาอีกครั้งในพระธรรมดาเนียลบทที่สิบสอง ในฐานะผู้ปกป้องประชากรของพระเจ้า ฝ่ายของพญานาคพ่ายแพ้ถูกขับไล่ออกจากสวรรค์ พญานาคใหญ่ถูกเหวี่ยงลงมา พญานาคนี้คืองูดึกดำบรรพ์ที่เรียกกันว่ามารหรือซาตาน ผู้ล่อลวงคนทั้งโลกให้หลงผิด มันถูกเหวี่ยงลงมาบนโลกพร้อมกับทูตสวรรค์ของมัน นักศาสนศาสตร์ตีความเกี่ยวกับสงครามครั้งนี้หลายหนทาง กล่าวคือ บางคนเชื่อว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นก่อนการทรงสร้าง โดยซาตานเป็นผู้นำการกบฏและถูกขับออกจากสวรรค์ บางคนมองว่านี่เป็นส่วนหนึ่งของความทุกข์ลำเค็ญในอนาคต ซึ่งซาตานจะถูกขับลงมาบนโลกก่อนที่พระเยซูจะเสด็จกลับมา อย่างไรก็ตาม นักวิชาการส่วนใหญ่ถือว่าเรื่องนี้อ้างอิงถึงความพ่ายแพ้ของซาตานที่ไม้กางเขน เมื่อการคืนพระชน การเสด็จสู่สวรรค์ และการรับการเชิดชูของพระเยซูแสดงให้เห็นถึงชัยชนะของพระองค์ แม้ว่าซาตานจะทรงพลัง แต่สุดท้ายมันก็ถูกจำกัดโดยการปกป้องและการปกครองด้วยสิทธิอำนาจสูงสุดของพระเจ้า ซาตานเป็นพลังที่พ่ายแพ้และไม่เคยแข็งแกร่งพอที่จะเอาชนะพระเจ้าได้ แม้สงครามจะยุติลง แต่การต่อสู้ยังคงดำเนินต่อไป และซาตานจะพยายามทำลายล้างให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้จนกว่าจะพ่ายแพ้ โดยสนามรบของมันอยู่ท่ามกลางเรา แต่ชัยชนะของพระเจ้าเป็นสิ่งที่แน่นอน ข้อเก้ายืนยันว่าพญานาคคือซาตานที่ถูกขับไล่ลงมาบนโลก พร้อมกับภารกิจในการหลอกลวงโลก อนาคตของมันคือความทุกข์ทรมานในบึงไฟนรก ซึ่งเราจะเห็นอิทธิพลของมันได้ในการก่อการร้าย การค้ามนุษย์ สื่อลามก ความขัดแย้ง และการข่มเหง แต่เรื่องราวยังไม่จบเพียงเท่านี้ ประเด็นที่สองคือการพิชิตของพระคริสต์ อัครทูตยอห์นได้ยินเสียงดังในสวรรค์กล่าวว่า บัดนี้ความรอดเดชานุภาพและราชอาณาจักรของพระเจ้าของเรา และสิทธิอำนาจแห่งพระคริสต์ของพระองค์มาถึงแล้ว เพราะผู้กล่าวโทษบรรดาพี่น้องของเราได้ถูกเหวี่ยงลงไปแล้ว พวกเขาชนะพญามารโดยพระโลหิตของพระเมสสโปดก และโดยคำพยานของตน เพราะฉะนั้นสวรรค์และชาวสวรรค์เอ๋ยจงชื่นชมยินดีเถิด ชัยชนะของพระเจ้าเหนือซาตานนั้นเกิดขึ้นผ่านทางพระโลหิตของพระเมสสโปดก ซึ่งเป็นการสละพระชนชีพของพระเยซูเพื่อพิชิตบาปและความตาย เราแบ่งปันชัยชนะนี้ผ่านทางความเชื่อ โดยดำเนินชีวิตเพื่อสำแดงความจงรักภักดีต่อพระคริสต์อันเป็นคำพยานของเรา หลักการที่สอง พระคริสต์ประทานชัยชนะเหนือซาตานแก่ประชากรของพระองค์ การสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนของพระเยซูคริสต์ได้พิชิตซาตานผ่านทางพระโลหิตของพระเมสสโปดก การสละพระชนชีพของพระองค์เพื่อไถ่บาปได้ชดใช้โทษบาปของเรา ปลดปล่อยเราจากการเป็นทาสของบาปและซาตาน และประทานชีวิตนิรันดร์แก่เรา ในฐานะผู้เชื่อ พระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าสถิตกับเรา และเราก็ได้รับการเสริมสร้างด้วยพระพรฝ่ายจิตวิญญาณทุกประการสำหรับการใช้ชีวิตเพื่อพระองค์ และการต่อต้านแผนการของซาตาน แม้จะต้องแลกด้วยชีวิต อย่างไรก็ตาม ชัยชนะของเราไม่ได้มีไว้เพื่อเราจะเพลิดเพลินเพียงลำพัง แต่เราได้รับการทรงเรียกให้แบ่งปันข่าวดีแห่งความรอดแก่ผู้อื่น พระเยซูประทานชัยชนะของพระองค์แก่เราและผ่านทางเรา แล้วคุณต้องการพึ่งพาชัยชนะของพระคริสต์เหนือซาตานมากขึ้น เพื่อจะต้านทานการล่อลวงหรือการต่อสู้ฝ่ายจิตวิญญาณในด้านใดของชีวิต คุณจะให้กำลังใจผู้อื่นในการต่อสู้ของพวกเขาได้อย่างไร โดยเตือนพวกเขาถึงชัยชนะที่พระคริสต์ทรงได้รับเพื่อพวกเขาแล้ว ส่วนที่สาม การไล่ล่าที่ยิ่งใหญ่ ประเด็นที่หนึ่งคือการไล่ล่าของพญานาค เมื่อพญานาคเห็นว่าตนถูกทิ้งลงบนโลก ก็ไล่ล่าหญิงซึ่งคลอดบุตรชายนั้น ซาตานได้ไล่ล่าและยังคงไล่ล่าประชากรของพระเจ้าตลอดประวัติศาสตร์ แต่พระเจ้าก็ทรงดูแลประชากรของพระองค์อย่างสม่ำเสมอ แม้ในสถานการณ์ที่ยากลำบากที่สุด หญิงนั้นได้รับปีกพญาอินทรีสองปีก เพื่อจะได้บินไปยังที่ซึ่งจัดเตรียมไว้ให้นางในถิ่นกันดาร ที่นั่นนางจะได้รับการปกป้องเลี้ยงดูให้พ้นจากพญานาค ตลอดหนึ่งวาระ สองวาระ และครึ่งวาระ การได้รับปีกพญาอินทรีเป็นสัญลักษณ์ของการปกป้องดูแลของพระเจ้าที่มีต่อประชากรของพระองค์ วลีที่ว่าหนึ่งวาระ สองวาระ และครึ่งวาระ มีการตีความหลายอย่าง โดยอาจหมายถึงช่วงเวลาทั้งหมดของการดำรงอยู่ของผู้เชื่อ หรือความทุกข์ลำเค็ญในอนาคต ซึ่งวลีนี้เน้นย้ำว่าพระเจ้าทรงจำกัดทั้งความทุกข์ยากของประชากรของพระองค์ และอำนาจของผู้ข่มเหงพวกเขา ถึงแม้การข่มเหงจะรุนแรงขึ้น แต่การปกป้องคุ้มครองในอดีตของพระเจ้านั้น ก็ทำให้เราแน่ใจถึงการดูแลอย่างต่อเนื่องของพระองค์ในปัจจุบันและในอนาคต ประเด็นที่สองคือการปกป้องของพระเจ้า พญานาคนั้นก็พ่นน้ำออกมามากมายเหมือนแม่น้ำเพื่อซัดนางให้ลอยไปตามกระแสน้ำแต่แผ่นดินช่วยนางไว้ มันแยกออกสูบเอาแม่น้ำซึ่งพญานาคพ่นออกจากปากลงไป พระคุณของพระเจ้าขัดขวางซาตานที่ไล่ล่าประชากรของพระองค์ในขณะที่แผ่นดินสูบแม่น้ำลงไป เหตุการณ์นี้ทำให้เราหวนนึกถึงการที่พระเจ้าทรงแยกทะเลแดงในพระธรรมอพยพซึ่งทำให้ประชากรของพระองค์สามารถหลบหนีไปได้ และการที่ธรณีสูบผู้ติดตามของโคราที่กบฏ น้ำจากปากของพญานาคอาจเป็นสัญลักษณ์ของพิษของซาตาน ซึ่งได้แก่การโกหก การหลอกลวง คำสอนที่ผิด และการข่มเหงที่มุ่งทำลายประชากรของพระเจ้า ถึงแม้ซาตานจะพยายามอย่างมาก แต่พระเมตตาของพระเจ้าก็ช่วยให้ประชากรของพระองค์หลุดพ้นจากการเป็นทาสของบาปได้ และฤทธิ์อำนาจของพระองค์รวมทั้งชัยชนะบนไม้กางเขนก็ยิ่งใหญ่กว่าของซาตาน ประเด็นที่สามคือสงครามของพญานาค แล้วพญานาคก็โกรธแค้นหญิงนั้น และไปทำสงครามกับลูกหลานของนางที่เหลือ คือคนเหล่านั้นที่เชื่อฟังพระบัญชาของพระเจ้า และยึดมั่นในคำพยานเรื่องพระเยซู เมื่อซาตานเห็นว่ามันไม่สามารถเอาชนะหญิงคนนั้นได้ มันก็โกรธแค้นลูกหลานที่เหลือของนาง ซึ่งเป็นชายและหญิงที่ซื่อสัตย์ต่อพระเจ้า นี่แสดงถึงการข่มเหงผู้เชื่ออย่างต่อเนื่องตลอดประวัติศาสตร์จนกว่าพระคริสต์จะเสด็จกลับมา หลักการที่สาม พระเจ้าทรงเตรียมประชากรของพระองค์สำหรับชัยชนะเหนือการโจมตีของซาตาน ซาตานพยายามทำลายประชากรของพระเจ้า โดยปลูกฝังความเท็จและความสงสัย ล่อลวงด้วยสิ่งที่ทำให้ไขว้เขวและกล่าวโทษ แต่พระเจ้าได้ทรงเตรียมเราผู้เชื่อให้พร้อมสำหรับการต่อสู้ด้วยยุทธภัณฑ์ของพระองค์ครบชุด ซึ่งได้แก่ความจริง ความชอบธรรม สันติสุข ความเชื่อ ความรอด และพระวจนะของพระองค์ พระเจ้าได้ประทานสติปัญญา ความสามารถในการแยกแยะฝ่ายจิตวิญญาณ และความสัมพันธ์โดยตรงกับพระองค์ ผ่านทางพระวิญญาณบริสุทธิ์ นอกจากนี้พระองค์ยังได้ประทานผลของพระวิญญาณแก่เราด้วย ซึ่งได้แก่ความรัก ความชื่นชมยินดี สันติสุข ความอดทน ความปราณี ความดี ความสัตย์ซื่อ ความสุภาพอ่อนโยน และการควบคุมตนเอง พระเจ้าประทานทุกสิ่งที่เราต้องการเพื่อจะต่อสู้กับแผนการและการโจมตีของซาตาน แล้วคุณรู้สึกว่าคุณเสี่ยงต่อการถูกซาตานโจมตีมากที่สุดในด้านใดของชีวิต คุณสามารถทำตามขั้นตอนเฉพาะเจาะจงใดเพื่อให้แน่ใจว่าคุณได้รับการเตรียมชีวิตด้วยพระวจนะของพระเจ้าและด้วยการอธิษฐานเพื่อต่อต้านการโจมตีของซาตาน ยอห์นเห็นหมายสำคัญยิ่งใหญ่ในสวรรค์ เรื่องหญิงคนนั้น บุตรชายและพญานาค ข้อความสำคัญคือ ผู้เชื่อสามารถวางใจพระเจ้าได้อย่างสมบูรณ์ในการต่อสู้กับแผนการของซาตาน ขอเชิญอธิษฐานร่วมกันครับ ข้าแต่พระบิดาผู้ทรงยิ่งใหญ่สูงสุด ขอบคุณพระองค์สำหรับชัยชนะที่ข้าพระองค์ทั้งหลายได้รับในพระคริสต์ ขอทรงเสริมกำลังให้ข้าพระองค์ทั้งหลายในระหว่างการต่อสู้แห่งชีวิต และขอทรงช่วยให้ข้าพระองค์ทั้งหลายวางใจในการปกป้องและการจัดเตรียมของพระองค์ กราบทูลทุกสิ่งในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ขอสันติสุขของพระเจ้าดำรงอยู่กับพี่น้องทุกท่านครับ สวัสดีครับ